เอาละครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mono-Eye กันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม identity v กันด้วยนะครับในวันนี้ก็มีการ อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวเกม Iden นะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทางด้านของตัวเกมเนี่ยมีการอัปเดตอะไรมาบ้างนะท่านผู้ชม แต่ก่อนอื่นก็รู้สึกว่าทางด้านของร้านค้าเนี่ยจะไม่มีการเพิ่มเติมอะไรมาเนาะท่านผู้ชม แต่สิ่งที่เพิ่มเติมมานี่เลยฮะกิจกรรมการแข่งขันกีฬาคฤหาสน์วิ่งผลัดนั่นเองนะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมคลิกเข้าไปนะ ไอตัวทางด้านของหนังสือพิมพ์กีฬาเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นการเช็คอินรายวันนะท่านผู้ชมก็รางวัลตามนี้เลยเนาะเขาก็ออกแบบมาเหมือนเป็นภาพวาดเนาะท่านผู้ชมเป็นตัวการ์ตูนค่อนข้างที่จะ คลาสสิกกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมโอเครางวัล login ประมาณนี้ แล้วก็ ดูเหมือนว่าการเล่นแต่ละด่านนี้มันจะได้ ได้พลังงานไฟด้วยนะท่านผู้ชมเออ ได้พอได้พลังงานไฟแล้วรู้สึกว่ามันจะสามารถ นี่ฮะท่านผู้ชม ร้านค้ากิจกรรมนะท่านผู้ชมนี่เราสามารถเอามาแลกได้รางวัลตามนี้เลยนะท่านผู้ชมก็ใช้ไอ้ตัวนี้เลยฮะไอ้ไอ้ตาแข่งขันกีฬานะซึ่งมี skin ของทางด้านของอันนี้นักเต้นหญิงปะ โอเคใช่แหละเป็นทางด้านของนักเต้นหญิงนะครับ skin สีน้ำเงินนะท่านผู้ชมแล้วก็มีทางด้านของนี่เลย นี่ท่าต่อยมวยของกองหน้านะท่านผู้ชม กับทางด้านของนี่ต่อยมวยอีกอันหนึ่งเป็นทางด้านของทหารรับจ้างนะโอ้โหเฟี้ยวจัดนี่นี่หมัดซ้ายหมัดขวาเป็นไง โคตรเท่อะท่านผู้ชมโอเคสำหรับกิจกรรมมีประมาณนี้นะท่านผู้ชมเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมไอกิจกรรมก่อนหน้านี้นั่นก็คือกิจกรรมทางด้านของนี่แหละฮะการแข่งขันไลฟ์เซนเซอร์นะครับท่านผู้ชมก็ผมก็ตกรอบเป็นที่เรียบร้อยนะเออเราก็ไม่ได้มาเข้าเล่นเนาะหลังจากที่ผมได้ เอ่อได้ตัวละครทางด้านของนักข่าวมาแล้วนะท่านผู้ชมก็เราสามารถเข้าไปร่วมทายผลได้นะท่านผู้ชม เราสามารถแก้ได้นะท่านผู้ชมแก้ไขแก้ไขการทายผลได้เนาะท่านผู้ชมซึ่งผมก็ได้ทายผลไปแล้วเนาะนะอันนี้ก็จะเป็นกฎสามข้อนะครับท่านผู้ชมก็สามารถอ่านได้นะครับผมก็ประมาณนั้นเนาะผมทายผลไปเรียบร้อยนะโอเค วันนี้ เราจะมาเล่นตัวละครตัวเดิมต่อจาก คลิปที่แล้วนั่นเองนั่นก็คือทางด้านของ ตัวละครที่ผมลงไปล่าสุดก็เป็นทางด้านของพูล่า อิธากาวะนะท่านผู้ชมโอเคขออนุญาตไม่เปิดขอพูดแค่นี้เลยว่าเราจะมาเล่นอิธากาวะอีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ชมโอเคจะเป็นยังไงจะตึงแค่ไหนเราไปเจอกันในแรงค์ดีกว่านะครับไปเจอกันครับผม
あえうん。あえ。
โอเคนะท่านผู้ชมก็หาห้องเจอเป็นที่เรียบร้อยกับนครที่ไม่เคยหลับไหลนะครับท่านผู้ชมก็ผมรู้สึกว่าผมขออนุญาตเช็คตรงนี้เลยนะเพราะว่ามีคนเกิดแถวนี้นะท่านผู้ชม โอเค อุ้ยแล้วทักวันนี้เราเจอแต่นะของแบบหญิงตาบอดกับนักโทษนะท่านผู้ชม อู้อย่างตึง สายปั่นไวจัดนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตกด speed เพื่อหานะท่านผู้ชม เพราะว่าตรงนี้เป็นทางด้านของหญิงตาบอดเลือกเกิดมานะเขาอยู่แถวๆนี้แหละในสุสานนี่แหละท่านผู้ชม โอเคเราดูดเพื่อเก็บ stack นะท่านผู้ชม แล้วหูหายนะเมื่อกี้เหมือน โอ้แล้วเขาเนียนใส่ผมแล้วไง ป่านนี้แบบปั่นน่าจะแบบห้าสิบเปอร์เลยนะท่านผู้ชมผมหาค่อนข้างช้านะ แล้วมีหูขึ้นนะท่านผู้ชม อ่าเจอไงแล้วผมก็กระทืบไม้ไปก่อนกระทืบไม้ไปก่อน ยังไงแล้วผมก็ดูดไงดูดมาดูดมา โอ้โหเปไม้เปไม้มันต้องเป แล้วผมก็วิ่งตามกด speed มาแล้วผมก็ยัดไม้เอ้ยโอ้โหโดน stun หน้าไปก่อนหนึ่งที แล้วผมก็กระทืบไม้ไงกระโดดหน้าต่างตาม survival นั่นไง แล้วผมก็ไงตามดิครับรออะไรโอ้โหแล้วเส้นหนึ่งเครื่อง ยังไม่ได้แผลเลยนะท่านผู้ชม ไวจัดอะผมมีผมเอา perk กั้นหน้าต่างมานะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเรากด skill ดูดไปเลยนะ เพื่อเก็บ stack นะท่านผู้ชม แล้วเขาวิ่งเข้าไม้มานะท่านผู้ชม แล้วพับไปเลยโอ้ย มันต้องเปลูกหน้าแล้วผมก็โดดข้ามมาเลยแบบไวๆไวๆแบบ quick ๆโอเคตีไปก่อนหนึ่งแผลตีไปก่อนหนึ่งแผลกระโดดหน้าต่างอีกทีใช่ไหมอ่าโอ้โหแล้วเขาวนตรงนี้สามสองรอบแล้วนะท่านผู้ชม โอเคกระโดดตามกระโดดแบบ slow motion แล้วปิดหน้าต่างไปก่อนนะท่านผู้ชมโอ้ยแล้วผมโดนหยิกตาบอด ไม้หนึ่งนี่แบบเราไล่โอ้โหแล้วเสร็จอีกหนึ่งเครื่องโอ้โห สามเครื่องเนาะๆแล้วกระโดดข้ามมาก่อนหนึ่งทีผมก็ดูดมาจังหวะนี้อ่าแล้วมีการส่งนกธนาของเซียมาก่อนยังไงข้ามไม้อ่าเจอเอ้ยเชิงเชิงนี่ไงก็ทือไม้ไปเลยนะท่านผู้ชม เชิงมันหนาเชิงมันหนาแล้วผมก็ speed มาตีไปเลยนะท่านผู้ชม โอ้โหเราไล่ช้าจัดอะท่านผู้ชม หานี่ก็หานานแล้วนะแล้วมีธนาของนักโทษด้วยนะท่านผู้ชมมันเครื่องมันเลยแบบไหลนะ โอ้โห ตึง เกมนี้ดูทรงแล้วน่าจะจุดสี่นะท่านผู้ชมโอเคเก็บ stack มาก่อน มีธนาของ perk หูขึ้นนะ ผมว่าเดาไม่ยากนะน่าจะเป็นธนาของทหารรับจ้างมาช่วยนะท่านผู้ชม อาจารย์เอ๋ยังไง โอเคเจอแล้วผมก็ตีดักมาก่อน ยังไงแดนไปก่อนตีตีเอ้ยไปโดน ดึงมาแบบไม่มีก็แล้วผมก็ตีไปเลยดูทางด้านของทหารรับจ้าง โอ้แล้วเขาบล็อกได้สวยนะแต่เขามีไทยนะเราผมก็ดูดมาดูดมาแล้วก็หวดไปก่อนติดทางด้านของไทยแล้วเสร็จโอ้โหเหลือเครื่องสุดท้าย ลองดิครับจังหวะนี้ อุ้ยเครื่องไวจัดเลยอ่ะท่านผู้ชม อุ้ยไวมากอ่ะ โอเค ดีแต่บอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากโดนเหรอกูยังรู้ยังไงโยกซ้ายแล้วผมก็ยัดไม้นี่ไงเรา โอ้โหแล้วโอ้โหไม้ยังจะโดนอีกนะท่านผู้ชม ไม้มันยังจะโดนนะ โอเคเก็บ stack มาก่อนนะท่านผู้ชมเอาหญิงตาบอดไปนะไปวางเอ้ยเอ้ยเอ้ยผู้อย่างรู้นี่มันมันซนนะ ซนจัดนะ เขามาเก็บ stack นกนะท่านผู้ชมโอเค โอ้โหแล้วเครื่องดูทรงแล้วน่าจะได้ได้เยอะนะท่านผู้ชมเครื่องสุดท้าย ยังไงผู้อย่างรู้ผมก็ดูดมาก่อนจังหวะนี้แล้วผมก็กดตีไปโอ้โหแดดตึงๆแล้วตรงอุ้ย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 นกเขา โอ้จังหวะนี้ไม่สวยจังหวะนี้ไม่สวยกด speed มาจังหวะนี้แล้วผมก็หวดไปเลยหวดไปเลยนะท่านผู้ชมแล้วผู้อย่างรู้ยอมยอมพีชีพพีกาย แดดมาก่อนหนึ่งทีแล้วมีทางด้านของทหารรับจ้างอยู่ฝั่งซ้ายเมื่อกี้เห็นแล้วผมก็หวดไปเลยนะท่านผู้ชมเอาเอาทหารรับจ้างยังไงยังไง โอ้โห ผมไม่น่ารีบอะท่านผู้ชม ผมไม่น่ารีบอุ้มเลยเมื่อกี้ ร้อนไงจังหวะนี้ร้อนดูดมาก่อนอุ้ยโดนด้วยโอเคตีอุ้ยจุดเลยจังหวะนี้จุดเลยแดดมาก่อน จุดเลยเอ้ยเฮ้ยติดติดจังหวะนี้ติดโอ้โหใจเย็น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 โอเคลงด้านล่าง ลงด้านล่างแล้วก็ตามกด speed มาเลยนะท่านผู้ชมจ่าย skill ไป จ่ายมาอีกหนึ่งทีแล้วลงด้านล่างตีมาก่อน ยังไงไม้นี้ต้องพับ ดูดมาก่อนอุ้ยเขาพับทันนะกระทืบโอเคสวยโอเค speed มา กด speed มาไปไหนยิงตะบอดทำพิษกดมาอีกหนึ่งทีไงล่ะต้องต้องโดนแล้วต้องโดนแล้วโอ้โหแล้วออกสามนะบิ๊กไม่เอ้ยว้าไม่ได้ใช้เลยนะท่านผู้ชมโอเค ก็เราตัดสินใจพลาดจริงๆนะเมื่อกี้ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามครับที่สำคัญคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับแนะนำการเล่นผมได้นะครับท่านผู้ชมก็เอาไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าเอ้ยคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นคลิปอะไรไว้เจอกันนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับท่านผู้ชมไว้เจอกัน bye bye